อย่าให้สังคมบีบบังคับคุณครับ ว่าของมันต้องมี แต่ถ้าของมันดีจริง ๆ เนี่ย ก็ซื้อเถอะครับสำหรับ adidas adizero EVO SL คลิปนี้จะมารีวิวนะครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ ข้อที่ หนึ่ง นะครับ EVO SL เนี่ย เป็นรองเท้า Support Daily Trainer นะครับ ที่สามารถใส่ทำความเร็วได้เล็กน้อยนะครับคำว่าเล็กน้อยคือผมมาหยิบมาใส่แข่ง สอง ครั้ง แล้วก็หลักๆอ่ะผมจะใส่ใน section ของ Speed Work ซะมากกว่านะครับคำว่า Speed Work เนี่ยคือ section ของ Interval แล้วก็ Fartlek เป็นหลักนะครับเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเอารองเท้าคาร์บอนมาใส่ซ้อมนะครับเอาจริงๆคือถ้าสำหรับซ้อมแบบทั่วไปอะไรเงี้ยผมจะไม่ชอบใส่คาร์บอนเพราะว่าแบบมันเสี่ยงบาดเจ็บอะ get ปะข้อที่สองครับคือเรื่องของการดีไซน์ครับเอาจริงๆ ผมบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ดีไซน์สวยมากมันไม่ได้sporty เกินไปแล้วก็ผมพูดตรงๆนะมันใส่ในชีวิตประจำวันได้ครับก็คือซื้อมาแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะหยิบมาใส่แบบเป็น everyday shoe ได้เลยครับ แล้วทีเล็กๆเวลาไป join run club นะครับก็จะทักว่า เฮ้ย EVO SL สวยนะ แล้วก็จะเปิดบทสนทนาต่อได้อีอีข้อที่ สาม นะครับ เอาจริงๆ คือมันเบาแล้วมันสามารถหยิบมาใส่แข่งได้อะน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ มันเบาเกือบเท่าจะ super shoe แล้วอะแล้วคือเวลาคุณวิ่งอะคุณต้องต่อสู้กับความล้าในกล้ามเนื้อคุณอะเพราะฉะนั้นการที่รองเท้าคุณเบาอะมันก็จะ support ให้คุณสามารถไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับแล้วจริงๆ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่มี EVO SL ในปีนี้ก็จิ้มตะกร้าได้เลยจ้า สุดท้ายกินให้พอนอนให้ถึกแล้วไปซ้อมวิ่งนะครับ